เอาละครับผมสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Such Art <laughs> เดี๋ยว Such Art นั่นเองนะครับผมไม่ได้อ่านว่า Such Art นะฮะโอเคเรามาอยู่กันในเกมนี้กันเองนะครับผมก็เป็นเกมที่ทำให้เรานั้นได้เป็นอ่าศิลปินทางด้านศิลปะนั่นเองนะ เน้นศิลปะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมคือเน้นวาดรูปอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับผมก็เห็นเกมนี้มาใน Epic Game นะครับผมน่าสนใจดีนะก็เลยอยากลองเล่นดูนะครับผมดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมา ผมเอาจริงๆนะเราก็ไม่เล่นเกมแนวนี้มานานแล้วนะผมเกมแนว simulator เนี่ยเออตั้งแต่เกมล่าสุดนี่คืออะไรผมจำไม่ได้แล้วช่างมันตั้งชื่อด้วยโอ้โห เป็นศิลปินนะครับผมถ้าเกิดว่าผลงานเราโด่งดังเนี่ยนักข่าวก็จะมาทำข่าวกับเราเออเราก็ต้องมีชื่อที่เอาไว้ลงหน้าหนังสือพิมพ์นะครับผมแล้วก็ในทีวีโทรทัศน์แน่นอนเอ่อ ชื่อ Foxtail ดีไหม Fox โอ้ไม่เอาดีกว่า Foxtail มันเก่าไปแล้วอะก๋วยจับดีไหมเออจับ <laughs> ควยจับ เอาเอาชื่อนี้ก็ได้อะคือเรื่องราวเขาก็บอกมาว่าเรานั้นอ่าเป็นศิลปินนะครับผมที่ต้องไปวาดศิลปะนั่นเองนะครับผมให้กับลูกค้านะครับผมซึ่ง สถานที่ที่เราจะต้องไปอยู่นั่นเองนะผมมันอยู่บนนอกอวกาศโอ้โห สถานที่ทำงานของเราโคตรไฮเทคให้ตายเหอะซาร่านี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้โหพระเจ้า มาอยู่บนนอกอวกาศเฉยเลยอ่านี่อะไรเนี่ยอพาร์ตเมนต์ อืม ห้องเราอยู่ห้อง เอ หกสี่ สาม นั่นเองนะครับโอ้โห มีห้องเหมือนโรงแรมเลยคุณผู้ชมเอ้ยนี่ไง เอ หกสี่ สาม นี่แหละเป๊ะโอเครหัส หนึ่ง สอง สามรหัสสิ้นคิดมากให้ตายเหอะใครตั้งวะเนี่ย <laughs> รหัสมึงไม่คิดจะสลับฟันปลากันเลยเหรอโอเคมี message เข้ามาในโน้ตนะครับผมให้เช็คอีเมลของเราไปยังคอมพิวเตอร์ต้องไปที่คอมพิวเตอร์ของเรายินดีต้อนรับสู่ห้องสตูดิโอของเรานะครับผมใครวะเนี่ย robot เหรอเนี่ยโอ้โห my god มี robot ใช้งานเราด้วยนะครับผมอ่าเขายินดีต้อนรับเรานะครับผมสู่สตูดิโอใหม่แห่งนี้นั่นเองนะครับเขาจะให้เราอยู่ที่นี่นั่นก็เพื่อให้เราอ่าสร้างผลงานศิลปะที่โดดเด่นนั่นเองนะครับผมก็เป็นหุ่นยนต์จากนอกโลกนะครับผมที่สั่งการโดยตรงให้เรานั่นเองนะครับเจไหนดูซินี่คือห้องทำงานของเราใช่ไหมชิมิ ไหนดูห้องทำงานก่อนสำรวจดูก่อน เฮ้ยมีผ้าคลุมด้วยมันแปลกๆนะเนี่ยมันคืออะไรเอ่ย มันไม่บอกด้วย เอ้ยเปิดได้ว้าวนี่คืออะไรอะ อะไรอะอ๋อยังใช้ไม่ได้เหรออืมมันเปิดปิดได้ยังไง เป็นประตูเหมือนจะเป็นประตูเก็บของนะฮะแล้วเนี่ยคืออะไร เฮ้ย นี่มันก็เหมือนกันนี่หว่า ก็ไม่มีอะไร อ่า นี่คงจะเป็นแผ่นกระดานสีขาวๆให้เราได้ละเลงผลงานวิจิตรในหัวสมองของเราลงแผ่นหน้ากระดาษแห่งนี้ใช่ไหมอ่า แน่นอนว่ามันต้องออกมาเลิศโอเค นี่ก็เป็นสีที่เราสามารถหยิบมาใช้ได้นะฮะ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง อ๋อ นี่เป็นสเปรย์เหรอเนี่ย เอ้ย สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมครับ โอ้ นี่มันโคตรเจ๋งให้ตายเหรอแล้วนี่คืออะไรเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อ บีบสี โอ้ ผมเข้าใจแล้ว นี่ไง ให้เราเลือกสีมาใช่ไหม พอเลือกสีเสร็จปั๊บ แล้วก็บีบลงไป ย่า โคตรเจ๋งอ่ะ เฮ้ย โคตรไฮเทค ให้ตายเหอะ แล้วนี่คืออะไรวะเนี่ย เปิดดู เฮ้ย เป็นน้ำ เออ ให้เราเริ่มงานเลยไหมล่ะ อ้าว เริ่มเลยป่ะล่ะ มา เดี๋ยวผลงานชิ้นแรกที่เราจะละเลงมันมี อ่า มีเป้าหมายไหม <laughs> มี อ่า quest ให้ทำไหม คืออะไรให้สักอย่างให้เราวาดอ่ะ ไม่มีเหรอ ไม่มี quest ให้เราทำเลยเหรอ โอเค ไม่มีก็ไม่มี งั้นเดี๋ยวเราจะมาวาด เอ่อ เอาเป็นรูปวาดแบบธรรมดาธรรมดาแล้วกันนะครับผม อ่า เราต้องเริ่มจากผลงานที่ธรรมดาซะก่อน แล้วเราค่อยไปเริ่ม อ่า จากผลงานใหญ่ๆ เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับผม ไอทะเล เออ ทะเลก่อนละกันคุณผู้ชมครับ มา วู้ เย่ คุยโคตรเจ๋งอะโอ้โห ให้ตายเถอะ อะไรเนี่ย <laughs> อ่า นี่ไงแปรง เราต้องทำการละเลงสีก่อนนะครับผม เย้ จัดไป อ้าว แล้ว แล้ว อ๋อ นี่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 ต้อง ต้องทางนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว โอ้ โคตรลำบาก อ๋อ กดคลิกขวานะครับผม จะเป็นการ อ่า เป็นการแต้มสีนั่นเองในถาดสีของเรานะฮะ มันมือกูแล้ว เออ เราจะวาด เอ่อ ท้องทะเลนะครับผม เออ เราจะวาดเป็นท้องทะเลก่อนอันดับแรก มา ละเลง อุ้ย เปื้อนเลย ไม่เป็นไร เช็ดได้ <laughs> เดี๋ยวเช็ดเอาได้นะฮะ เพราะว่าบ้านเกิดผมเนี่ยก็อยู่ติดทะเลนะครับผม ผมจะต้องทำการ เอ่อ มันเป็นภาพในความทรงจำที่มันอยู่ในติดในหัวผมอยู่แล้วไง อ่า เพราะเขาบอกว่างานศิลปะทุกชิ้นเนี่ยมันควรจะออกมาจากหัวสมองของเรานะครับผม มันควรจะเห็นออกมาจากความทรงจำ มันแบบ มันต้องออกมาจากใจเราจริงๆ เออ มันต้องมีพลัง มันต้องมีความเป็นเอกลักษณ์ มันต้องมีใส่จิตวิญญาณเข้าไป เออ อะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ <laughs> อ้าว อ้าว สีหมด โอ้ สีหมดคุณผู้ชม <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เอ้ยนี่ไง เราเติมสีลงไปก็ได้นี่หว่า โคตรลำบาก อ่า โอเค คลิกขวาเป็นการบีบสีลงไป โอเค เข้าใจแล้ว ค่อยๆเรียนรู้นั่นเองนะฮะ อืม มา ละเลงต่อ เฮ้ยอ้าว นี่มันไม่ใช่สีนี่นี่หว่ามันไม่ใช่สีเดียวกันนี่เออเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมันเป็นแบบว่าพื้นศิลปะพื้นน้ำอ่ะคุณผู้ชมเคยดูในงานศิลปะไหมอ่าพื้นทะเลพื้นน้ำเนี่ยมันก็จะมีสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้าอ่อนนะครับผมปะปนกันนั่นเองนะครับผมหมายถึงในงานศิลปะนะไม่ใช่ในชีวิตจริง <laughs> ในชีวิตจริงมันดูไม่ออกหรอกแต่ในงานศิลปะเนี่ยมันจะแบบมันจะปะปนกันไปนะครับผมสีแต่ละสีเออ โอเคนี่แหละเฮ้ย เฮ้ยน้ำน้ำได้อยู่นะน้ำทะเลได้อยู่นะถ้าเราลองผสมกับอ่าสีน้ำแล้วก็ผสมกับสเปรย์เข้าไปล่ะจะเป็นยังไง เอ้ยได้อยู่โอเคพ่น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 เราไม่ต้องพ่นเยอะนะฮะเราต้องการสีสีฟ้าอ่อนเอามาด้วยเติมนิ่งอุ้ยเป็นสีอ๋อเฮ้ยเอาเป็นสีม่วงเฉยโอ้โห โอ้ผมนึกว่ามันจะเปลี่ยนสีให้อะไรอย่างงี้อ๋อมันผสมสีกันได้นะครับผมชิบหายแล้วกูกูต้องไปเรียนศิลปะใหม่แล้ว <laughs> ผสมสีสีนี้ผสมกับสีนี้มันจะได้สีอะไรวะเอออย่างเงี้ยแต่รู้แค่ว่าสีขาวผสมกับสีดำเนี่ยมันก็จะเป็นสีเทา <laughs> รู้แค่นั้นอะมันไม่เข้ากันเลยอะ <laughs> มันไม่เข้ากันเลยอะโอเค ละเลงไปก็พอละเลงละเลงละเลงเออมันจะแห้งเนี่ยมันจะมันจะตกสีมันจะตกเห็นปะมันจะเริ่มแห้งแล้วจะเริ่มแห้งแล้วอ้าวหมดโทษทีหมดซะแล้ว อ้าวมีใหม่นี่หว่าเยี่ยมไปเลย <laughs> เติมใหม่ได้อ้าวไม่จำกัดโอ้โห สนุกกูแล้ว <laughs> สนุกกูแล้ว โอเค มา ละเลเข้าไปโคตรสวย สวยจัดคุณผู้ชมเออแล้วนี่ก็จะเป็นละอองน้ำนะครับผมอี ละอองน้ำคือเวลาทะเลเนี่ยมันแบบว่ากระทบฝั่งนะผมคือมันก็ต้องมีแบบเอ่อละอองน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันกระเด็นขึ้นมาเออมันเห็นไหมมันต้องแบบคิดตลอดเวลามันถึงจะถูกนะฮะคุณผู้ชม เอาละต่อไปเราจะมาสร้างเอ่อหาดทรายกันดีกว่าหาดทรายต้องสีไหนวะไอ้เหี้ย สีส้มอ่ะสีส้มเปล่าวะผมดูไม่ออก <laughs> แต่น่าจะสีส้มแหละผสมลงไปอ่า บีบไปแล้วก็สีนี้ด้วยอ่าเติมไปเห็นปะโอเคเอาละ ล้างก่อนล้างก่อน อืม แต้มจุ๊บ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 โอเค แล้วก็ละเลงชายหาดชายหาดสีทองยึดเข้นี่มันเกาะสวรรค์ชัดๆโอ้โหโอเคครับเราจะระบายชายหาดไปนะฮะเดี๋ยวมันมีพู่กันด้วยนี่ว่าเออเฮ้ยลองพู่กันดูดีกว่านะคุณผู้ชม พู่กันดูพู่กันดู ดูที่จะเป็นยังไง ปาด ปาด มันต้องปาดแบบเข้มมันต้องปาดแบบคมกริบนะครับผมสายตาของนักศิลปินเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับของเรานะฮะศิลปินเนี่ยเขาจะมีสายตาที่เฉียบคมนั่นเองนะผมเวลาเขาจะตวัดพู่กันเนี่ยเขาจะตวัดไม่เหมือนเอ่อ แบบเด็กเล่นนะครับผมเขาจะไม่ตวัดแบบมือสมัครเล่นอ่าเขาจะตวัดแบบนี้ปั๊บ เขาจะหลับตาแล้วก็ฟังเพลงโอเปร่านะครับผม <laughs> อะไรของกูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ยึดแค่ นี่กูทำอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ย นี่ชายหาด โอ้ นี่ชายหาดสีทองนะผม โอ้โห น่ามาเที่ยวชิบหายดูดิ เฮ้ย เอาจริงๆมันก็สวยเหมือนกันนะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ได้ในชีวิตจริงเนี่ย เราสามารถเอาไปขายได้เลยนะเนี่ย <laughs> มองโลกแบบ <laughs> เข้าข้างตัวเองจัดโอเค เราต้องแต้มสีเป็นจุดเป็นจุด เออ เป็นจุดนะฮะนี่จุดจุดจุดก็เหมือนกับอ่าเม็ดทรายไงอ่ามันจะเป็นจุดแบบนี้ <laughs> เอออ่ะแต้มแต้มไปแต้มแต้มแต้มนี่เห็นป่ะ เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นเนินทรายตรงนี้ ครับ อ่านี่เป็นเนินแบบนี้เลย ปึ๊บ โอ้ยโอ้ลาลาตับปั๊บลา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  ว้าเฮ้ย เฮ้ยมันได้อยู่คุณผู้ชม งา สวย สวยโคตรสวยให้ตายเหอะนี่มันงานศิลปะชัดๆโอเคต่อมาเอ่อ เราจะมาสร้างต้นไม้กันดีกว่าเอาละครับผมถึงเวลาขั้นตอนต่อไปแล้วนะครับผมก็คือต้นไม้นั่นเองสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็เอา สีน้ำตาลอ่อนมาด้วยโอเคสีน้ำตาลเข้มกับสีน้ำตาลอ่อนนะฮะเดี๋ยวผมว่าผมล้างถาดสีก่อนดีกว่า <laughs> มันล้างได้ป่าวะเอ้า โอ้พังหมด <laughs> ไอ้เหี้ยน้ำหกหมดเลยเอาล้างตรงนี้ได้นี่หว่าเออกูก็ลืมไป ล้างเลย ง่า ออกวะ ออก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 ล้าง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 อ่ะมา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  วางวางวาง โอเคจุ๊บได้แล้วแต่ต่อมาเราจะมาสร้างต้นมะพร้าวกันนี่แหละสีตัวของต้นมะพร้าวก็คือลำต้นนั่นเองนะฮะจะต้องเป็นแบบสีน้ำตาลไม่เข้มเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะฮะ อ่ะน้ำหมดแล้วนี่หว่าเติมน้ำแป๊บน้ำหมด <laughs> ลืมดูเลย โอเคเรียบร้อยอื้ออุ้ยน้ำนะโอ้น้ำกระชอกไอ้เหี้ยเติมมาซะเต็มเหลือไม่ถึงครึ่ง <laughs> แต้มสีเอาละต้นมะพร้าวมันต้องตวัดแบบไหนวะมันต้องตวัดจากลำเอ่อตรงโคนต้นขึ้นไปบนปลายยอดหรือเปล่าหรือว่าจากปลายยอดลงมาที่โคนวะอ่ะเติม แล้วเราก็จะตวัดขึ้นไป ปึ๊บ ไม่แหลมอะต้องทำไงถึงจะแหลมวะ ยึบ งับ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูต้อง โอ้ยโอ้หมดหมดกันกูแล้วกูต้องเขย่งด้วยนะเออเอาประมาณนี้ก่อนก็ได้โอเค แล้วประเด็นคือ <laughs> ประเด็น <laughs> ประเด็นคือกูต้องเขย่งไง ไอ้เหี้ยกูกูต้องเขย่ง โอ้โอเคเขย่งอ่าค่อยๆค่อยๆเขย่งอ่าเหี้ย ว้า อึ๊บ เฮ้ย โอเคเนี่ยแหละใบของต้นมะพร้าวนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมดเราต้อง อ่ามันต้องมี เป็นเป็นเป็นเหมือนก้านสีเข้มๆอ่ะเออมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะมันเหมือนก้านมะพร้าวแหละผมเรียกถูกหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันเออมันต้องแบบเป็นปลายแหลมๆแยกแฉกๆออกมาอ่า นี่ไงเดี๋ยวเราจะเติมแฉกๆออกมา แฉกแฉกแฉกมันต้องถี่อ่ะเออมันมันต้องแบบถี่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 อ่าเติมใบเติมใบเฮ้ย เฮ้ยสวย เฮ้ย สวยมองยังไงให้สวย <laughs> มองยังไงให้สวยก็คือต้องมองแบบเข้าข้างตัวเองนี่นี่นี่ไอไอไอฝั่งซ้ายอ่ะดีอยู่แต่ฝั่งขวานี่มันเริ่มเละแล้ว <laughs> มันมันเริ่มเละตุ้มเป๊ะแล้ว โอเคเดี๋ยวต่อมา ทำไอ้นี่ทำนี่ต่อท้องฟ้าอ่าเดี๋ยวเราต้องสร้างท้องฟ้านะครับผม ท้องฟ้าไอ้ท้องฟ้าที่ทุยท้องฟ้าที่สดใสแล้วก็บรรจงไปเลย อืมค่อยๆตามค่อยๆแกะขอบไปเรื่อยๆนะฮะ เย้ อะไรเนี่ย เอาละก็ส่งให้กับแคนเดลนะครับผมนี่ไง เขาบอกให้ให้เราวาดรูปให้กับเขาอ่ะส่งไป และนี่คือรูปที่เรา จะส่งให้กับลูกค้าไปนะครับผมเขาจะต้องชอบผลงานเราแน่ๆ <laughs> เพราะถ้าไม่ชอบเดี๋ยวกูจะเอาพู่กันไปแทงตูดมึง มึงจงชอบซะผลงานนี้กูทำขึ้นมาจากจิตใจของกูจริงๆ ชอบไหมเออว่าชอบโอ้โหให้ดาวมาด้วยโอ้โหทิ้งพู่กันแม่งไงปาทิ้งแม่ง <laughs> โอ้โหชอบจริงๆด้วยไอ้เยี่ยมงเอาตาหรือตูดดูเนี่ยโอเคครับผมก็เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้ต่อกันใน อี พี ที่สองแล้วกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ให้คลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เอาละขอตัวไปนอนแป๊บ <laughs> ผลงานเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวมันมีลูกค้ารายอื่นด้วยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำกันใน part หน้าโอเคไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ